สวัสดีครับพบกับผมนายปอม Channel นะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวความลับที่ไม่ลับของเด็กมหาลัยกันนะครับเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่านะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยความลับให้เพื่อนๆได้รู้กันไปดูกันเลย ครับ และสถานที่ลับที่แรกที่เราจะมากันนะครับก็คือท่าแพขนานยนต์นะครับท่าแพขนานยนต์เนี่ยเป็นการขนส่งผู้โดยสารครับแต่ก่อนที่เราจะไปขนส่งผู้โดยสารเนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปกินโจ๊กที่อร่อยที่สุดในย่านนี้กันเลยนะครับตามไปดูกันเลย
เสน่ห์ของท่าแพขนานยนต์นะครับ นั่นก็คือร้านข้าวต้มนี่เองนะครับ เสน่ห์ของมันคงจะเป็นบรรยากาศตอนเช้าข้าวต้มร้อนๆเสียงคลื่นทะเล แล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับ มาดูกันครับวันนี้มีอะไรให้เรากับเรากินบ้างข้าวต้มที่ผมสั่งวันนี้นะครับ ก็คือข้าวต้มร้อนๆเลยครับ เพิ่มไข่ด้วยครับผมก็จะมีขนมจีนนะครับ ขนมจีนจะมีน้ำแกงแกงเขียวหวานครับผม น้ำแกงไตปลาครับ น้ำแกงกะทิครับผม แล้วก็จะมีน้ำแกงหวาน แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำแกงป่าครับผม แล้วผมก็ได้สั่งชาร้อนนะครับ มากินคู่กับปลาท่องโก มันช่างเข้ากันจริงๆเลยครับ แล้วผมก็ได้นั่งชมบรรยากาศโม้มอยกับเพื่อน ชมเสียงคลื่นทะเล มันช่างเหมาะจริงๆเลยครับ
เราอยู่ที่ร้านโจ๊กนะครับซึ่งบรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มาที่ลงจังเลย และเคล็ดลับที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับเด็กมหาวิทยาลัยที่ต้องกินนะก็คือปาท่องโก๋นะครับกินคู่กับชาร้อนแบบร้อนๆนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดูแบบ เยอะๆนะครับ นี่ครับ อืม อร่อยมากครับทุกคนและนี่ก็คือโจ๊กใส่ไข่นะครับแล้วก็มีขนมจีนนะครับของเพื่อนอาร์ตนะครับผม เดี๋ยวเรามากินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพาทุกคนไปขึ้นไปกัน นะครับเรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บนแพขนานยนต์นะครับนี่นะครับบรรยากาศรอบข้างนะ ก็จะมีคลื่นแบบซัดแบบเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับอันนี้คือการขนส่งนะครับของ ท่าแพที่นี่นะครับ
ท่าแพขนานยนต์เปิดให้บริการตั้งแต่ ห้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม สามารถใช้บริการได้ทั้งคนและยานพาหนะ ผมอยากให้เพื่อนๆมาลองชมบรรยากาศกันมากเลยครับ
สวัสดีครับโอมครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
บรรยากาศร้อนๆของเมืองไทย สถานที่ลับที่ไม่ลับของเราวันนี้เราจะมาดูเลยครับว่าที่ไหนครับ
คือไอติมโอ่งนะครับอยู่ที่ถนนนางงามย่านเมืองเก่านะครับไปดูกันเลย
ไอติมโอ่งเมืองเก่าสงขลาทีแรกผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงชื่อไอติมโอ่งนั่นก็คือถ้าเรามานั่งกินที่ร้านนะครับก็จะใส่ไอติมลงมาในโอ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะครับจะมีกะทินะครับลูกเล็กๆรสชาติของหวานกะทิมากเลยนะครับและวันนี้ผมก็ไม่พลาดที่จะสั่งไอติมกะทินะครับมาลิ้มลองกันนะครับผมแล้วก็ใส่ไข่นะครับ แล้วก็จะโรยหน้าครับ ด้วยช็อกผงช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ขนมนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับมีเกี๊ยวทอดด้วยนะครับ มีลูกชิ้นปลาทอดครับอร่อยมากเลยครับ ผมเนี่ยยืนน้ำลายไหลเลยนะครับผมก็ได้รอคิวนานเหมือนกันอยู่นะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่คนนะครับเข้ามาใช้บริการมากเลยครับและผมก็ได้มาแล้วนะครับลูกชิ้นทอดเราไปดูที่โต๊ะกันเลยครับว่ามีอะไรให้กับเรากินกันบ้างนะครับผม ก็จะมีนะครับไอติมโอ่งนะครับวันนี้ที่ผมสั่งมา แล้วก็มีลูกชิ้นปลาทอด มีเกี๊ยวร้อนๆกรอบๆนะครับ อร่อยเลยทีเดียวแหละครับหลังจากที่ผมมาใช้บริการของร้านนะครับก็จะบอกได้เลยว่าแม่ค้าร้านนี้ใจดีมากครับผม
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับไอติมโอ่งครับผม
นี่ครับเกี๊ยวครับ
มาดูกันเลยรสชาติจะเป็นยังไงครับ สมคำล่ำลือจริงๆครับผมครับ เรามาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้สถานที่ลับที่ไม่ลับนะครับนั่นก็คือ
ชายเลคอฟฟี่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลชลาทัศน์เลยครับผม
เป็นร้านคาเฟ่ที่ติดริมทะเลนะครับ มีนักศึกษามานั่งทำงาน มานั่งกินกินกาแฟ มานั่งผ่อนคลายแบบชิลๆนะครับ
และจุดเด่นของทางร้านนะครับ เมื่อเราสั่งเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีแคปชั่นน่ารักน่ารักน่าก็ก็รอนะครับ เป็นสีสันนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับแค่เขาจะมาพักเขาไม่ได้มารักครับ
ส่วนของผมนะครับ เขาจะรัก ไม่ต้องยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับ
อันนี้ส่วนผมนะครับ ในละครมีแต่ตัวร้ายแต่ในความสายมีแต่คุณครับเอ้ยตรงสเปคเลยครับ และเราพลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการถ่าย story นะครับ
ไปดูกันเลยครับ
ชายเลคอฟฟี่เป็นร้านคาเฟ่บรรยากาศดีๆ มีของกินมากมาย วันนี้ผมก็จะพามาดูกันครับ ว่ามีเค้กอะไรน่ากินน่ากินกันบ้าง มีเค้กช็อกโกแลต มีเค้กมะพร้าว มีเค้กผลไม้รวม มีพายช็อกโกแลตมากมายเลยครับ และผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะจัดเค้กไว้สักหนึ่งก้อน รสชาติดีมากเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบรสชาติไหนกันบ้าง มาลองเลือกชมกันเลยนะครับ ที่ร้านมีให้เลือกมากมายเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเจอรี่นะครับผม ครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูสถานที่ลับที่ไม่ลับนะครับ ของคนสงขลาหรือเด็กมหาลัยทุกคนนะครับ ครับ อันดับแรกครับ เราจะมาดูหน้าหาดชลทัศน์บีชนะครับผม และหน้าหาดชลทัศน์บีชนะครับ จะมีของกินมากมายเลยครับผม และอย่างนี้เช่นนะครับ หาดชลทัศน์บีชนั่นก็คือจะมีวัยรุ่นนะครับ มานั่งกินของกันนะครับ ผม ตั้งแต่เวลาสองทุ่มยันถึงเช้าเลยนะครับ ผม และขาดที่ไม่ได้คือ ผมจะมีอะไรจะบอกร้านลับแถวๆนู้นอ่ะ มีอะไรน่าน่ากินแน่นอนครับ เราตามไปดูกันเลยนะครับผม ตามไปกันเลย ครับและร้านที่ผมบอกนะครับ ที่คือร้านลับที่มาของคนของคนสงขลานะครับ นั่นก็คือร้านลูกชิ้นทอดป้าอ้วนนั่นเองนะครับ ผม เราจะมาดูกันนะครับว่าลูกชิ้นทอดเขามีอะไรบ้างน้ำจิ้มอร่อยเด็ดแค่ไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม
แล้วก็มาถึงคิวร้านลูกชิ้นป้าอ้วนนะครับ ร้านนี้เป็นทีเด็ดเลยครับ เพราะเด็กๆนะครับจะชอบมาซื้อกันมากเลยครับ ร้านตั้งอยู่ริมเลหาดชลาทัศน์นะครับ เป็นทำเลที่ดีเลยครับ ลูกชิ้นนะครับจะมีสองราคานะครับ ก็จะมีไม้ละหกบาทนะครับ แล้วก็ไม้ละสิบบาท มีให้เพื่อนเลือกชมกันอย่างมากมายเลยครับ ว่าเพื่อนๆจะชอบกินรสไหนกันนะครับ มาดูกันครับ มีเกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดนี่ผมชอบมากเลยครับ รสชาติกรอบมากๆเลยครับผม ดูกันเลยครับ เพื่อนๆชอบกันไหมนะครับ หิวกันหรือยังเอ่ยตอนนี้ครับผม ส่วนผมนี่เริ่มหิวแล้ว ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่รอคิวนานนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ริมทะเลนะครับ มีผู้คนเดินไปมาอยู่ตลอดแล้วครับ ขายดีมากๆเลย เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆว่ามันอร่อยขนาดไหน ลูกชิ้นร้านป้าอ้วน ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆมากันเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่น้ำแข็งใสป้าเอสนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนานนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับทุกคน เราได้คิวที่สิบสามนะครับ เราต้องรออีกกี่ชั่วโมงครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมโทรมาแล้วนะครับ ไว้เป็นคิวที่ สิบสาม แต่ว่าตอนนี้ที่ผมมานะครับที่นี่จะคิวที่หนึ่งเอง เรามาดูนะครับว่าผมจะได้คิวที่เท่าไหร่กันครับผม
ได้ ไปดูกันเลย รอดูกันนะครับ
ร้านน้ำแข็งใสป้าแอะนะครับ เป็นร้านที่ผมแนะนำเพื่อนๆเลยว่าต้องมาให้ได้นะครับ รสชาติอร่อยมากเลยครับ แต่ว่าต้องรอคิวนานกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้องรีบจองคิวให้ได้กันนะครับ เพราะว่าร้านป้าแอะนี่คิวเยอะทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็มารอคิวเป็นเวลาชั่วโมงกว่านะครับ กว่าจะได้กินกันเลยนะครับ และเมนูที่เด็ดของทางร้านนะครับ ก็จะมีเมนูของลูกเดือยนะครับ ทับทิมกรอบนะครับ ลูกจากนะครับ ขนุนเชื่อม สาริมนะครับ แล้วก็เฉาก๊วยครับ เพื่อนๆนะครับ ชอบเมนูไหน อย่าลืมมาลองชิมดูกันนะครับ
และตอนนี้ครับเราก็ได้มาแล้วครับน้ำแข็งใสนะครับ หลังจากเราหลังจากที่เรานะครับรอมาเป็นเวลานานนะครับ แม้ว่าฝนจะตกวันนี้ สิบสาม คิว ผมใช้ไปเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นวันปกติแล้วถ้าฝนไม่ตกเพื่อนๆว่ามันจะเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะครับ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศเย็นๆเราก็ต้องกินของเย็นๆแบบนี้นะครับไปกินกันเลยครับ
ชิมครับ
ร้อยครับ ร้อยไหมครับ
ร้อยครับตรวจสารส้มข้าวลำลือครับ
เยี่ยมครับ ร้อยครับ
ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ลับที่ไม่ลับที่พวกเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนสถานที่ลับที่ไม่ลับของพวกผมเพื่อนๆเคยไปที่ไหนกันหรือเปล่านะ
ผมเชื่อได้ว่าสถานที่ลับที่ไม่ลับของพวกผมที่ผมไปรีวิวมานะครับ อาจจะมีอะไรเด็ดๆมากกว่านี้แน่นอนครับผม
และ อี พี ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน จะพาไปเที่ยวที่แห่งใด รอติดตามเลยครับ
หากกลุ่มสถานที่ลับที่ไม่ลับของเด็กมหาวิทยาลัย มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันโย